เป้าปีนทองเลยว่ะ โหดแท้ ผ่านแม็กนี่ โอ้ โหด มาแล้วครับเรียนมาแล้วโหดผ่านแม็ก โอ้ ปีนทองมาเลยว่ะ โหดแท้ผ่านแม็กนี่ สุดจัดประหลัดบอก ถือเสยอ่ะ โอ้ยิ่งไกลถือเสยว่ะ โอ้ถือเสยว่ะ
ว่างที่ใครติดปลาตัวนี้
12 คันห้าขวามือ กูบ่ได้งานคันเดียว
นั่นพอดีแล้วมึงมื้ออื่นน่ะ
เอาคืนนี้เอางานปรับ
มื้ออื่นมาจัดเลยมื้ออื่นน่ะ เอ้ย เอา โอ้ยตัวหน่อยแท้ ตัวหน่อยเลยนะ เอาหาเบิ่งเอา
มาอีกเลย
โอ้ยเห็นบ่ตัวหน่อยบ่เชื่อกู ตัวหน่อยนี่ เออส่องไฟยิงนะครับนี่ส่องไฟยิง
มาอีก
ก็พลาดแม็กกี้ เอาไปไป ครับเบิ่งผลงานพุทธทางหนึ่ง พ่อแล้วมื้อนี้ อีสานนักล่า อย่าลืมติดตามนะเด้อกดไลค์กดแชร์ขอบคุณครับ